ครับ ผมนายวิรกรมณีทรัพย์สุคนหัวหน้ากศนตำบลนาจอมเทียน
ค่ะดิฉันนางสาวสุรภาชมพีครูกศนตำบลนาจอมเทียนค่ะ
และดิฉันนางสาวกุสุมาเทพศรีนวลครูสรชตำบลนาจอมเทียนค่ะ
ครับวันนี้เราจะนำเสนออาชีพ
เข้าสู่โลกของ
เข้าสู่โลกของ Marbling Art เย้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำ Marbling Art กันนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำวิทยากรให้รู้จักกันนะคะ เดี๋ยวเชิญวิทยากรแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางกฤษพรตาลักษณ์ค่ะเป็นวิทยากรสอน Marbling Art ค่ะ
Marbling Art คืออะไรคะ
Marbling Art ก็คือศิลปะในการหยดสีหรือการสะบัดสีลงบนน้ำเจลนะคะแล้วก็วาดลวดลายตามจินตนาการ
ใช่นะครับ ตอนนี้เราจะมาดูว่าวัสดุอุปกรณ์ในการทำ Marbling Art มีอะไรบ้างครับท่านวิทยากร
ค่ะก็อุปกรณ์หลักๆเลยนะคะก็คืออันนี้ผงเจลนะคะหรือเรียกเต็มๆว่าผงเมทิลเซลลูโลสนะคะซึ่งเป็นสารธรรมชาติใช้ในอุตสาหกรรมอาหารนะคะดังนั้นจึงปลอดภัยต่อร่างกายและผิวหนังนะคะอันนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็มีอันนี้คือสีอะคริลิกนะคะสีอะคริลิกก็คือเป็นสีที่ใช้ทำงานหัตถกรรมทั่วไปแล้วก็ศิลปะนะคะ
ครับ
แล้วก็มีอันนี้คือมีเดียมเพคไทนะคะเป็นสารเคลือบสำหรับงานผ้านะคะทำให้สีติดกับเนื้อผ้าดีนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีอันนี้น้ำยาล้างจานนะคะซึ่งเราเจือจางกับน้ำสะอาดนะคะเป็นตัวช่วยให้สีกระจายนะคะ
ครับครับ
แล้วก็จะมีอันนี้คือเข็มวาดลายนะคะอันนี้ก็เป็น dropper ใช้หยดสีนะคะแล้วก็จะมีพู่กัน นะคะแล้วก็มีอันนี้แก้วไว้ผสมสีนะคะ
ค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็มาดูการผสมน้ำเจลกันนะคะวิธีการผสมน้ำเจลมีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็คือเราจะใช้ผงเจลเนี้ยนะคะผงเจล10 กรัมต่อน้ำ1 ลิตรนะคะแต่วันนี้เราจะใช้น้ำในนี้ทั้งหมด8 ลิตรนะคะเราก็จะต้องใช้ผงเจลทั้งหมด
80 กรัมค่ะ
80 กรัม วิธีการผสมก็คือใส่น้ำลงในภาชนะแล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็ค่อยๆเทผงเจลลงนะคะค่อยๆเทแล้วเราก็จะคนคนไปนะคะคนให้ผงเจลกับน้ำเข้ากันนะคะไม่ให้เป็นก้อนนะคะ แล้วก็คนคนไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ค่ะอันนี้ก็คือน้ำเจลที่เราผสมแล้วก็ทิ้งไว้3 ชั่วโมงนะคะนี่น้ำเจลที่พร้อมใช้แล้วนะคะลักษณะข้นหนืดก็จะประมาณนี้นะคะนี่คือพร้อมใช้งานนะคะ สีอะคริลิกครึ่งช้อนชานะคะแล้วเราก็บี้ สีให้เขาแตก นะคะไม่ให้เป็นก้อนนะคะแล้วเราก็จะ ค่อยๆผสมน้ำสีครึ่งช้อนชาก็จะใช้น้ำอยู่ประมาณ 3-4 ml นะคะแต่ว่าเราจะไม่ใส่ทั้งหมดเราจะค่อยๆทยอยใส่นะคะ ทยอยใส่แล้วก็ ค่อยๆบี้สีนะคะถ้าเราใส่น้ำลงไปทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้เราบี้สียากนะคะจะค่อยๆทยอยใส่น้ำแล้วก็คนๆไปนะคะสีจะได้ไม่เป็นก้อนสีจะได้แตกตัวดี
พอเราใส่น้ำเสร็จเราต้องใส่ อย่างอื่นอีกไหมคะ
ใส่จ้า อันนี้คือเราใส่น้ำไปแล้วนะคะ 3 ml 3 ml หรือ 4 ml นะคะแล้วแต่เราจะชอบให้สีเข้มหรือสี อ่อนนะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้เมื่อสีกับน้ำเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถูกต้องค่ะครูหวานอันนี้คือสาร น้ำยาล้างจานที่เราเจือจางแล้วนะคะเราก็จะใส่ลงไป ก็จะใส่น้ำยาล้างจานที่เราเจือจางแล้วนะคะประมาณ3 หยดนะคะ ประมาณนี้นะคะคนเลยแล้ววันนี้อันนี้คือคนเข้ากันเรียบเข้ากันดีแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราจะทำงานผ้าเราก็ต้องใส่มีเดียมเทคไทลงไปประมาณ3 หยดนะคะ
ครับและขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีการสะบัดสีบนน้ำเจลนะครับเพื่อเราจะมาทำหมวก Marbling Art กันนะครับเชิญเรียกก่อนครับนี้ก็เป็นไงครับเป็นการลงสีในน้ำเจลใช่ไหมครับเป็นการสะบัดสีนะครับ
เห็นไหมคะ ง่ายๆ
ง่ายๆนะครับ
ดอกไม้ค่ะ
อันนี้กลีบดอกไม้นะครับ ครับเราก็ใช้ตัวอุปกรณ์ในตัวการวาดลายถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้เราสามารถใช้อะไรแทนได้ไหมครับ
สามารถใช้ไม้จิ้มฟัน
ลงน้ำเจล
ค่ะ
แล้วก็เป็นการพิมพ์ลายใส่สินค้าที่เราต้องการตอนนี้ที่เราทำก็คือเป็นหมวกนะครับตอนนี้หมวกของเรานะครับ ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ
สวยไหมคะ
เที่ยง
ครับผม
หากท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ติดต่อสอบถามนะคะได้ที่กศน.อำเภอสัตหีบนะคะแล้วกศน.ตำบลนาจอมเทียนแล้วก็เบอร์โทรนะคะ 0836014476 ค่ะติดต่อสอบถามกันนะคะ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีค่ะ